สวัสดีค่ะ เราจะมารีวิวลานกางเต็นท์ไร่ภูเริงวังน้ำเขียวนะคะ ที่นี่เป็นทั้งลานกางเต็นท์และมีบ้านพักด้วย แต่เรามากางเต็นท์นะคะ ที่นี่ค่ากางเต็นท์คนละ 250 ต่อคืน เรามาเป็นวันธรรมดาค่ะ เสาร์อาทิตย์เราไม่แน่ใจนะคะ มาเป็นวันอังคารที่ 23 มกราค่ะ ตอนนี้อากาศก็หนาวนะคะ เราเช็คว่าอุณหภูมิจะหนาวเราก็เลยรีบมาแล้วเราชอบลานกางเต็นท์แบบนี้นะคะ ที่ว่าไม่ต้องเลือกจุดสามารถมาเลือกที่ลานได้เลยแบบนี้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งเราต้องมาเดินก่อนว่าเราอยากได้ตำแหน่งไหน แต่บางที่ที่ล็อกไว้เลย เรามาเจอสภาพจริงแล้วบางครั้งอาจจะไม่โอเค ไม่สะดวกกับเราค่ะ การเดินทางก็ง่ายนะคะ มาจากกรุงเทพก็ใช้เวลา 3 ชั่วโมงกว่า อันนี้เราก็มาเส้นมาทางสระบุรีโคราชค่ะ แล้วก็มาเข้าเส้น 3060 ถนนก็เป็นถนนลาดยางวิ่งสบายเลยนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาทางไร่นี่ก็จะเป็นทางลูกรังแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ยาวนะคะ แต่ว่าก็กระด้งกระเด้งกระด้งกระเด้งหน่อย แต่ก็ถือว่าไม่ลำบากไม่ได้ลาดชันอะไรค่ะ มาเป็นเริ่มจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะคะ อากาศก็จะดูแล้งๆ เริ่มมีฝุ่นแบบนี้ค่ะ นี่เราถึงแล้วนะคะ ข้างหน้านี้ ทางที่จะขึ้นไร่นี่ก็ลาดชันหน่อย ก็มีกฎระเบียบอย่างนี้เลยนะคะ ห้ามก่อกองไฟบนพื้นหญ้า งดใช้เสียงดัง ก็ทั่วๆไปค่ะ กฎระเบียบพวกนี้ อันนี้เขามีที่จัดสรรขายด้วยนะคะสำหรับปลูกบ้านแล้วก็มีแผนผังว่าลานอะไรบ้างแบบนี้ค่ะ หญ้าเขาก็สวยนะคะ นี่คือจุดเช็คอินค่ะ เขาบอกให้ขับรถขึ้นมาด้านบนได้เลยมา drop ของตำแหน่งนี้ค่ะ แล้วก็ไปเลือกลาน สมมติถ้าจะจอดด้านบน ถ้าจะกางด้านบนนะคะ อันนี้เป็นลานแก้มอ้นค่ะ สูงสุดของที่ลานนะคะ มุมมองเราว่าก็กว้างไกลหญ้าก็ดี แต่ลานนี้เขาจะเอียงหน่อยค่ะ ลมก็ลมอ่อนๆ วันนี้พยากรณ์ว่าอากาศจะหนาวนะคะ มีต้นสน3ใบด้วย ต้นสนนี้จะปลูก เขาจะขึ้นได้ในระดับความสูงจากน้ำทะเลเกินพันขึ้นไปนะคะ แสดงว่าตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลเกินพันค่ะอันนี้ก็มุมมองที่จะมองลงไปด้านล่าง ด้านล่างก็เป็นลานของที่นี่แหละค่ะ ก็เป็นสเต็ปไล่ลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นไอ้ที่เป็นโครงเหล็กเขียวๆนี่เป็นจุดกลางเต็นท์โดมของทางลาน ลานไล่ลงมาก็จะเป็นลานมะขามนะคะลานนี้ก็เป็นลานหญ้ากว้าง เรียบนะคะลานนี้ แต่ว่าต้องลงมาอีกระดับหนึ่งแล้วว่าด้านบนสวยกว่าเราก็เลย จะเลือกลานแก้มอ้นนี้มาเดินดูลานอื่นๆค่ะ มุมมองของลานมะขามก็จะประมาณนี้นะคะก็จะเห็นทิวเขาเหมือนกันแต่ไม่สูงเท่า ลานแก้มอ้นเนี่ยระดับเราจะต่างกันประมาณนี้เลยค่ะ มีต้นมะขามประจำลานค่ะ มีฝักด้วยนะคะ อันนี้ก็ไล่ลงไปลานด้านล่างจะมีบึงน้ำ มีลานต้นกล้วยมีอะไรพวกนั้นนะคะสำหรับ ใครที่สนใจก็ลงไปด้านล่างได้ถ้าเกิดต้องการจะตกปลาหรือว่าริมน้ำ จากลานด้านล่างก็มีทางให้ รถขับวนได้นะคะ ก็ลาดชันพอสมควรค่ะ อันนี้น่าจะเป็นปลายฤดูหนาวแล้วนะคะกำลังจะเข้าฤดูแล้งบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ปลายเดือนมกรา ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะดูเขียวชอุ่ม พอเราไปเดินดูรอบๆกลับขึ้นมาก็ น้องฟ้าลายเราก็กางเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กำลังกางเต็นท์เลยค่ะ ตำแหน่งนี้วิวดีนะคะแต่เขาก็จะเอียงนิดหน่อยประมาณ 5% หรือ 3% นี่แหละมองเห็นด้วยสายตาเลยค่ะ หลังจากที่เราช่วยจัดของเสร็จนะคะ ก็มาทำอาหารมื้อแรกบนลานค่ะ วันนี้ทำสเต็กนะคะ เราหมักมาจากที่บ้านค่ะ มาถึงก็จุดเตาแล้วขึ้นกระทะได้เลยค่ะ ง่ายๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันน่ารับประทานเลยนะคะ สเต็กของเรา แล้วเราก็เตรียมหุงข้าวเผื่อไว้มื้อเย็นหน่อยค่ะ หุงแบบไม่เช็ดน้ำค่ะ คนๆๆแบบนี้ พอเดือดก็ ปิดฝาเผยอไว้หน่อย พอเขาใกล้แห้งก็ ค่อย ปิดฝาให้สนิทแล้วก็เบาไฟนะคะ การหุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำบนลาน บ่ายแก่ๆแบบนี้ขอกาแฟดริปสักแก้วหนึ่งนะคะ ข้าวเราสุกพอดี ไหนเรามาดูกันซิว่าเป็นยังไงบ้าง สวยน่ารับประทานเลยค่ะ เดี๋ยวดูซิด้านล่างจะเป็นยังไง เดี๋ยวชิมก่อน ข้าวร้อนๆ ด้านล่างจะไหม้ไหมเนี่ย ไหนลองดูด้านล่างหน่อยดีกว่า ไม่ไหม้นะคะ หม้อนี้เขาหุงดีจริงๆเลยค่ะ เก็บไว้ก่อน เอาไว้ค่อยทานตอนค่ำๆเผื่อหิว เสร็จแล้วก็เดิน ชมบรรยากาศโบราณนะคะ ดอกไม้ร่วงเต็มพื้นลานไปหมดเลยค่ะ ดอกสุพรรณิกา อันนี้ก็เป็นหน้าผายื่นมาสำหรับดู พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ มีจุดจอดคาแคมป์ด้วยนะคะ นี่ตำแหน่งของเต็นท์เรามองออกไปเห็นเทือกเขา อยู่ลิบๆตาเลยค่ะ พอตกบ่าย เตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้เวลาเปิดขวดค่ะ จะสาธิตวิธีการเปิดขวดไวน์นะคะ เราก็หมุนหมุนหมุน เสร็จแล้วก็ส่งไปให้ คนอื่นเปิดให้ค่ะ เป็นการเปิดขวดไวน์ที่ง่ายสำหรับผู้หญิง เราก็มา วอร์มแก้วให้มันได้อุณหภูมิหน่อยนะคะ ขวดไวน์เราก็เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเท ทีแรกเราคิดว่าเราจะปิดลานอยู่เต็นท์เดียวแล้วนะคะ พอ ใกล้ๆเย็นก็มี walk in เข้ามาหนึ่งเต็นท์ค่ะ เป็นผู้ชายคนเดียว ก็เลยคืนนี้โบราณมี2เต็นท์ด้วยกันนะคะ มื้อค่ำเราวันนี้ทำหมูกระทะนะคะ ตั้งเตาพร้อมย่างค่ะ รับอากาศหนาว พอหันไปเดี๋ยวนะ 1 2 3 4 โห อยู่ข้างเตาหมูกระทะเรา มีเพื่อนจะได้ไม่เหงาค่ะ นี่บรรยากาศหน้าเต็นท์เรานะคะ ก็จะมีไฟวิบวับแบบนี้แหละค่ะ ไม่ได้มืดมากนะคะ บนลาน แสงไฟจัดว่ากำลังดีค่ะ แต่เริ่มหนาวแล้วค่ะ อากาศ ต้องเอาผ้าห่มมาช่วยห่ม หน้าเต็นท์เลยค่ะ ย่างหมูกระทะไป แต่นี่เราพร้อมมากเลยนะคะ มีเสื้อกันลม ผ้าพันคอ แล้วก็เสื้อแขนยาวด้านในค่ะ นั่งหน้าเต็นท์ ต้องขนาดนี้เลยค่ะ แล้วก็ห่มผ้าอีกชั้นหนึ่งดูลม พัดผมปลิวเลยค่ะ อุณหภูมิเริ่มลดลงเห็นๆเลย แต่เราก็นั่งรับบรรยากาศค่ะ เวลาเดินไปเข้าห้องน้ำบนลานนี่แนะนำว่าต้องส่องไฟด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายหรือโคมไฟอะไรเงี้ย เพราะเวลาเดินบางครั้งอาจจะมีสัตว์ตัวเล็กๆค่ะ เราเคยเจองูนะคะ แต่ไม่ใช่ที่ลานนี้ ก็เลยต้องส่องเอาไว้เพื่อความมั่นใจ ลานเขาก็ไม่ได้มืดมาก เดินไปเข้าห้องน้ำ อุณหภูมิก็ลดต่ำแล้วนะคะ 20 หน่อยๆ ลดลงเรื่อยๆเลยค่ะ จนเหลือ10กว่าๆไม่ไหวแล้วค่ะ เข้านอน ตี 2ต้องตื่นเพราะเสียงหมาเห่าหนึ่งรอบ ตื่นอีกรอบนึงตี 4คราวนี้ไม่ไหวแล้วก็เลยออกมานอกเต็นท์มาดูซิอะไรก็เลยมาถ่าย เห็นเจ้า3ตัวนี้ค่ะ 3ตัวที่มาเห่าไม่ใช่หมาของทางลานนะคะ หมาของทางลานมีตัวนี้ค่ะ เขาจะนอนไม่ขยับตั้งแต่หัวค่ำเลยค่ะ แต่3ตัวนั้นคือหมามาจากข้างล่างค่ะ ขึ้นมาเห่าอยู่บนลาน อุณหภูมิก็หนาวนะคะ ไม่ถึง15องศา แต่ชุดเราก็เตรียมพร้อมมากเลยค่ะ พอเช้ามาหนาวๆอย่างนี้เราก็มาแพนกล้องถ่ายดูบรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เจ้า3ตัวนี้ อยู่กันยันเช้าเลย ยังนั่งดูอะไรอยู่ก็ไม่รู้หลังจากที่เมื่อคืนนี้เห่ากันมาทั้งคืน ไม่ไหวแล้วค่ะเช้านี้น่าจะได้แค่ขนมปังปิ้งแล้วก็กาแฟค่ะ เพราะง่วงมากเลยแบบตาดำเลยค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมเก็บเต็นท์แล้วก็ ย้ายลานค่ะ พระอาทิตย์ก็ขึ้น อากาศหนาวบรรยากาศของที่ลานน่ะดีนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัจจัยภายนอกเข้ามา แต่พอเราแจ้งทางลานแล้ว เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเพิ่งรู้เหมือนกันเพราะกลางคืนเขาไม่ได้มีคนอยู่บนลานนี้ค่ะ แต่เขาบอกว่ารู้ว่าเป็นหมาของบ้านไหนจะไปบอกให้เขาขังตอนกลางคืนไม่ให้ปล่อยขึ้นมารบกวนบนลานค่ะเวลาพักผ่อนใครเคยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนเราบ้างไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าลานเขาจะบรรยากาศไม่ดีนะคะบรรยากาศดีแต่ว่ามันเป็นปัจจัยภายนอกค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่นี่มีปลวกนะคะเราวางถุงเอาไว้บนพื้นข้ามคืนเท่านั้นปลวกขึ้นเลยค่ะมดก็เยอะ ต้องหายาอะไรมาโรยกันหน่อยนะคะเวลาใครมากางที่นี่ เราจะมาพาไปชมห้องน้ำด้านล่างนะคะ เวลาเราเดินไปเข้าห้องน้ำเมื่อคืนก็จะลงทางลาดลงมาหน่อยนึง ทางเดินก็ไม่ได้อันตรายอะไรแต่บนหญ้าก็คือต้องส่องไฟหน่อยอันนี้เราพาเลยมาหน่อยมาดูจุดล้างจานนะคะก็มีจุดล้างจานไฟสว่างมีถังขยะให้ อันนี้คือห้องน้ำค่ะ มาดูห้องน้ำชายก่อนนะคะ ห้องน้ำชายมี2ห้องค่ะ ติดกันก็เป็นห้องน้ำหญิง2ห้องเหมือนกันค่ะเป็น ลักษณะ ห้องสุขารวมกับห้องอาบน้ำเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะของผู้ชายเราไม่ได้เข้าไป มีเครื่องทำน้ำอุ่น ใช้การได้ค่ะ รวมกับห้องส้วมนะคะ อันนี้ห้องค่ะห้องนี้ใหญ่มากเลยน่าจะ3เมตร50 2เมตร50คูณ3เมตร50ได้ขนาดของห้องน้ำ กว้างแบบน่าจะซอยได้สัก3ห้องแบบนี้แหละค่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้ง2ห้องเลยนะคะในส่วนของห้องน้ำผู้หญิง กว้างขวางสะอาดมีราวตากผ้าพร้อมค่ะ มีอ่างล้างหน้ามีกระจกอยู่ด้านหน้านะคะพอเราเดินไปเดินมากลับมาเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงนี้เริ่มจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะคะดอกไม้ก็ออกดอกใบร่วงหมดต้นอันนี้เป็นดอกสุพรรณิกานะคะ ค่าฝากลานไว้ด้วยนะคะลานกางเต็นท์ไร่ภูเริงแวะมาเที่ยวมากางเต็นท์กันได้ค่ะบรรยากาศดีอากาศหนาวลมไม่แรงมากค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Mama และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ตาม Mama ไปเที่ยวตามลานต่างๆอันนี้น้องฝากบอกอย่าลืมมาเที่ยวนะคะผมไม่ได้เห่านะครับมีเพื่อนบ้านมาเห่า อย่าลืมแวะกันมาขอบคุณที่รับชมค่ะ